สวัสดีครับผู้ปกครอง นักเรียน ฝางชนูปถัมภ์ที่เคารพรักทุกท่านครับและสวัสดีลูกๆทุกคน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ผู้ปกครองนักเรียนชั้นม.1 ม.4 ของฝางชนูปีนี้นะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจในการส่งบุตรหลาน ของท่านเข้ามาเรียนที่โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ในปีการศึกษา 2564 นี้นะครับ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ใน ทุกวันนี้ตามข่าวทางออนไลน์หรือว่าทางทีวีที่ท่านผู้ปกครองได้ทราบอยู่นั้น กระทรวงศึกษาธิการและสพท.ได้แจ้งเลื่อนการเปิดภาคเรียน ตามปกติจากวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เป็นไปเปิดเรียนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ จึงเป็นช่วงที่เด็กๆนักเรียนทุกคนพักอยู่ที่บ้านกับผู้ปกครองนะครับดังนั้น ก็จะฝากให้ผู้ปกครองทุกท่านได้ กำกับดูแลบุตรหลานของท่าน ให้อยู่ที่บ้านนะครับหากไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเดินทางไปในที่มีหมู่คนหมู่มากหรือที่แออัดหรือ ที่จะต้องมีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อหรือรับเชื้อโควิด -19 ซึ่ง ขอให้ดำเนินการตามมาตรการ ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ ทีนี้ อยากจะเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ก็จะเปิดทำการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 เช่นกันตามประกาศของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและสพท.นะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึง ก่อนเปิดภาคเรียนนั้นโรงเรียนก็จะ มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้กับนักเรียนทุกชั้นเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในช่วงเวลาที่ปิดภาคเรียนนี้ก่อนนะครับโดยโรงเรียนได้มอบหมายให้ครูผู้สอนทุกรายวิชา ได้ทำห้องเรียนออนไลน์ มีการมอบหมาย ใบความรู้ใบงานและแบบทดสอบ ในห้องเรียนออนไลน์ของทุกรายวิชา ดังนั้น ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถที่จะติดตาม ขอทราบรายละเอียด ตารางเรียนเวลาเรียนได้ในเว็บไซต์ของโรงเรียน และก็ Facebook ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนได้ตลอดเวลานะครับ ในการเข้าเรียนออนไลน์นั้น นักเรียนจะต้องทราบ ถึงรหัสเข้าชั้นเรียน ซึ่ง ได้ประชาสัมพันธ์ไว้แล้วในเว็บไซต์ของโรงเรียน และนักเรียนทุกคนจะต้องแอดไลน์กลุ่มเข้ากับ ห้องที่มีครูที่ปรึกษาของ นักเรียนเพื่อที่จะให้ครูที่ปรึกษาได้ ให้คำปรึกษาหากมีปัญหาใดๆในการ เรียนการสอนหรือการติดต่อประสานงานกัน นักเรียนก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้โดยตรงกับคุณครูที่ปรึกษา ซึ่งรายชื่อของนักเรียนม.1 และม.4 นั้นได้ ดำเนินการ โพสต์และก็ประกาศไว้ในหน้าเว็บไซต์เช่นกัน และ นักเรียนสามารถที่จะติดต่อ ข้อมูลข่าวสารต่างๆทางโรงเรียน ทางไลน์กลุ่ม ของ ห้องเรียนของนักเรียน หรือ เว็บไซต์ของโรงเรียนได้ทุกเวลานะครับ ดังนั้นในช่วงที่ นักเรียนของท่านบุตรหลานของท่าน อยู่ที่บ้านนั้นก็ขอให้ผู้ปกครอง ทุกคน ได้กำกับดูแลบุตรหลานของท่านในการเข้าเรียนออนไลน์ในรายวิชาต่างๆ ตามที่คุณครูประจำวิชา ได้กำหนดไว้ในห้องเรียนออนไลน์ ผ่าน Google Classroom นะครับ โดย ในการเรียนการสอนของโรงเรียนนั้นของครูนั้น บางท่านก็จะ ใช้วิธีการไลฟ์ผ่าน Facebook ซึ่งก็จะเป็นข้อตกลงระหว่าง นักเรียนกับคุณครูผู้สอน ซึ่งจะพูดคุยกันหรือสื่อสารกันในกลุ่มของรายวิชาของตัวเอง ดังนั้น การที่จะ เรียนผ่านห้องเรียนออนไลน์หรือ on demand ในส่วนของแอปพลิเคชันอื่นๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณครูผู้สอนเช่นกัน ดังนั้นผู้ปกครอง ควรจะ ให้การ สนับสนุนส่งเสริมและเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกๆของท่าน ในการเรียนออนไลน์นะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงระหว่างที่ ลูกๆอยู่บ้านนะครับ ก็ผู้ปกครองก็ถือว่าเป็นครูคนที่หนึ่งของลูกของบุตรหลานของท่าน ดังนั้นก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้มีโอกาสทบทวนอบรมดูแล เพิ่มพูนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม การ ประพฤติปฏิบัติตน และก็การเรียนรู้ต่างๆ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตได้จากผู้ปกครองโดยตรง ซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาบางที เราอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะดูแลลูกๆของเรานะครับ ดังนั้นก็ใช้เวลาช่วงที่ หยุดตรงนี้นะครับ ที่หยุดอยู่บ้านนี้ก็ดูแลลูกๆของเราให้ ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดเช่นกันนะครับ ทีนี้หาก ผู้ปกครองหรือนักเรียน มีความประสงค์ที่จะติดต่อกับทางโรงเรียนในช่วงเวลานี้ ก็ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ โดยการเข้ามาในโรงเรียนนั้นก็จะผ่านการคัดกรองตั้งแต่ประตู ป้อมยาม โดยมีการสแกนวัดไข้วัดอุณหภูมิ มีการ พ่นเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็มาติดต่อห้อง ต่างๆที่ ต้องการที่จะติดต่อราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นห้องธุรการการเงินห้องวิชาการ ก็จะมี เจ้าหน้าที่บริการให้ท่านอยู่ป้องกันการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนาอย่างครบครันนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ ทุกคนได้ยึดถือปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดในการติดต่อราชการกับทางโรงเรียนนะครับ หากผู้ปกครอง ท่านใดหรือนักเรียนคนไหนมีความต้องการที่จะทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ก็ขอให้ติดตามการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนได้ทุกเวลา หรือติดตามผ่าน Facebook ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนได้เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ ผม ในนามของโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ก็ขอ ขอบคุณผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่ง และ ลำดับต่อไปก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ที่นักเรียนควรจะได้รับรู้ ในการที่จะ เป็นประโยชน์ต่อ การเรียนการสอนต่อไป ซึ่งผมจะได้เชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่าย ต่างๆนะครับ ได้มาชี้แจงและก็แจ้งรายละเอียดต่างๆ ให้กับผู้ปกครองเป็นลำดับต่อไปครับสำหรับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามรับฟังและก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนตลอดเวลานะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นักเรียนม.1 ม.4 และผู้ปกครอง นักเรียนทุกท่านนะครับครับกลุ่มบริหารวิชาการนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของในด้านวิชาการด้วยกัน 3-4 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือในด้านของการเรียนนะครับเวลาเรียนหน่วยกิจการเรียนนะครับเรื่องที่2จะเป็นแผนการเรียนนะครับ เรื่องที่3การวัดผลประเมินผล การให้ระดับ ผลการเรียนนะครับแล้วก็เรื่องที่4ก็คือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแล้วก็วิชาเลือกเสรีนะครับ ครับม.1 ของเรานะครับ มีด้วยกัน6ห้องนะครับม.1/1 จะเป็นห้องเรียน เพชรชัยพฤกษ์นะครับห้อง2ถึงห้อง5นะครับเป็นห้องเรียนปกตินะครับแล้วห้อง6นะครับจะเป็นห้องเรียนวิชาชีพนะครับ พาณิชยการและอุตสาหกรรมนะครับ ครับหน่วยกิตนะครับของม.1 ถึงม.3 นะครับม.1 จะรวมทั้งหมด32หน่วยกิตนะครับม.2 32หน่วยกิตนะครับม.3 ก็จะ32หน่วยกิตนะครับรวม แต่ละปีนะครับจะ ใช้เวลาเรียน 1,280 ชั่วโมงนะครับสำหรับห้องเรียนพาณิชย์นะครับม.1 นะครับจะมี32หน่วยกิตนะครับม.2 34นะครับม.3 จะ31หน่วยกิตนะครับสำหรับห้องเรียนพาณิชย์นะครับ ครับห้องเรียนอุตสาหกรรมนะครับม.1 ถึงม.3 นะครับม.1 จะ32หน่วยกิตม.2 34หน่วยกิตและก็ม.3 31หน่วยกิตนะครับ ครับสำหรับห้องเรียนปกตินะครับม.1 จะ31หน่วยกิตม.2 34หน่วยกิตและก็ม.3 31หน่วยกิตนะครับรวม96หน่วยกิตนะครับ ครับสำหรับ มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับปีนี้นะครับม.4 เรามีทั้งหมด9ห้องนะครับห้อง 4/1 จะเป็นห้องเรียนแผน ห้องเรียนพิเศษนะครับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และสิ่งแวดล้อมนะครับห้อง 4/2 ถึง 4/3 นะครับจะเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับ ห้อง 4/4 นะครับจะเป็นห้องเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษนะครับห้อง 5 และห้อง 6 นะครับเป็นสายศิลป์จีนนะครับ ห้อง 7 นะครับเป็นสาย ศิลป์ไทยสังคมนะครับห้อง 8 นะครับเป็นศิลป์ไทยสังคมและพละนะครับห้องสุดท้ายห้อง 4/9 นะครับเป็นห้องศิลป์ศิลปะนะครับสำหรับหน่วยกิตของแต่ละแผนการเรียนนะครับห้องเรียน พิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีนะครับม.4 ถึงม.6 นะครับรวมทั้งหมด117 หน่วยกิตนะครับทั้ง3ปีนะครับห้องเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์รวมหน่วยกิตทั้งหมดนะครับ104หน่วยกิตนะครับแผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษนะครับหน่วยกิตทั้งหมด95หน่วยกิตนะครับ แผนการเรียนภาษาไทยสังคมนะครับ95หน่วยกิตนะครับ แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีนนะครับ95หน่วยกิตนะครับ แผนการเรียน ศิลป์พละศึกษานะครับ95หน่วยกิต นะครับแล้วก็ศิลป์ศิลปะ95หน่วยกิตนะครับ ศิลป์นาฏศิลป์95หน่วยกิตนะครับ ทุกแผนจะ95หน่วยกิตนะครับมาดูการวัดผลประเมินผลนะครับ การให้ระดับผลการเรียนนะครับเราแบ่ง ให้เป็น8เกรดนะครับถ้ามีคะแนนตั้งแต่80ถึง100นะครับจะเป็น ระดับผลการเรียนนะครับ4นะครับความหมายของ4ก็คือดีเยี่ยมนะครับ75ถึง79 3.5 นะครับ ดีมาก70ถึง74นะครับ3ดีครับ65ถึง69 2.5 ค่อนข้างดีนะครับ60ถึง64ระดับผลการเรียน2นะครับปานกลาง55ถึง59 ระดับผลการเรียน 1.5 ความหมายก็คือการเรียนพอใช้นะครับ 50 ถึง 54 1ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำ ถ้าต่ำกว่า 50 ลงไปนะครับ ได้ผลการเรียนศูนย์นะครับต้องซ่อมนะครับต้องมาทำคะแนนอาจจะเป็นการทำงานเพิ่มอาจจะเป็นไปสอบเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ได้ผลการเรียนตั้งแต่ 50 ขึ้นไปนะครับอันนี้คือ ระดับผลการเรียนที่โรงเรียนได้ให้กับนักเรียนนะครับวิชาเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่เข้าเรียนนะครับ จะมีระบบ การเข้าเรียนแบบออนไลน์นะครับการสมัครออนไลน์แต่ละนักเรียนแต่ละคนจะเรียนสาระเพิ่มเติมนะครับโดยวิธีการเลือกในระบบออนไลน์นะครับซึ่งวิธีการเข้า ในช่วงที่มาเรียน onsite นะครับเดี๋ยวนักเรียนจะศึกษาเพิ่มเติมจะ สอบถามจากคุณครูนะครับ ครูที่ปรึกษานะครับคุณครูผู้สอนนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้ในการเข้าเรียน เพิ่มเติมออนไลน์นะครับ แล้วการเลือกชุมนุมนะครับเราก็ใช้ระบบการเลือกแบบออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้จะ เริ่มใช้เมื่อนักเรียนมาเรียนตามปกตินะครับกิจกรรมของนักเรียนนะครับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสำหรับม.ต้นนะครับจะมีลูกเสือเนตรนารีนะครับผู้บำเพ็ญประโยชน์และก็ชุมนุมแนะแนวนะครับสำหรับ พัฒนาผู้เรียนม.ปลายนะครับจะมีกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารนะครับผู้บำเพ็ญประโยชน์ ลูกเสือวิสามัญนะครับนักเรียนม.4 นะครับในช่วงนี้นะครับขอให้ฝึกนะครับร่างกายสำหรับที่จะสมัครเป็น นักศึกษาวิชาทหารนะครับในช่วงเปิดเทอมนะครับ แล้วอาจจะศึกษาตามเอกสารที่ คุณครูด้าน รอดอได้ให้เอกสารไปนะครับเพื่อที่จะทดสอบสมรรถภาพเมื่อช่วงเปิดเทอมนะครับ ครับการจัดรูปแบบการเรียนการสอนในช่วงแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ เราจัดนะครับในส่วนของสพฐ.ได้ ดำเนินการให้ โรงเรียนนะครับได้ใช้นะครับได้5รูปแบบนะครับอันแบบแรกก็คือแบบออนไซต์นะครับตรงนี้ก็คือ ให้นักเรียน มาเรียนตามปกติตรงนี้ต้องรอประกาศจากทางสพฐ.อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะให้นักเรียนมาในช่วงไหนนะครับ on air นะครับการออกอากาศผ่าน DLTV นะครับช่วงนี้นักเรียน ได้ศึกษาอยู่ที่บ้านนะครับโรงเรียนมีการจัดการเรียน ที่ให้กับนักเรียน2รูปแบบนะครับคือแบบออนไลน์นะครับให้ นักเรียนเรียนโดยใช้ Google Classroom นะครับแล้วก็แบบ on hand นะครับมีเอกสารประกอบนะครับคุณครูจะให้เอกสาร ประกอบการเรียนการสอนไปพร้อมกับหนังสือนะครับ On Demand นะครับนักเรียนและคุณครูนะครับจะเลือกใช้แอปพลิเคชันต่างๆที่สามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพของคุณครูและนักเรียนนะครับว่า แต่ละห้องนะครับจะ มีความประสงค์จะใช้แบบใดนะครับอันนี้คือแบบ on demand นะครับโรงเรียนใช้ออนไลน์แล้วก็ on hand นะครับหรือนักเรียนที่อยู่บ้านนะครับจะ เปิดในส่วนของ on air นะครับในช่อง DLTV สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับครับ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์นะครับได้กำหนดนะครับการเรียนการสอนโดยใช้แอปพลิเคชัน Google Classroom เป็นหลักนะครับซึ่งการเข้า Google Classroom นี้นักเรียนจะได้รับรหัสนะครับรหัสเข้าห้องเรียนนะครับตามตารางสอนนะครับแล้วก็เข้าเรียนตามตารางสอนที่คุณครูได้แจกไปให้หรือติดตามทาง ช่องทาง สื่อของโรงเรียนนะครับว่าตารางสอนเป็นอย่างไรนะครับแล้วรหัสเข้าเป็นอย่างไรนักเรียนสามารถที่จะสมัครนะครับเข้าห้องตามเวลาที่กำหนดนะครับส่วนการเข้ารหัส username นะครับจะ ให้นักเรียนดำเนินการตาม สมัคร Gmail ของโรงเรียนนะครับตามรูปแบบการเข้าของโรงเรียนที่ นักเรียน ศึกษานะครับแล้วก็ในส่วนของนักเรียนคนใดนะครับมีปัญหาอุปสรรคในการ ติดต่อนะครับติดต่อหรือเข้าไม่ได้นะครับก็ขอให้ ติดต่อทางฝ่ายของ ICT นะครับเพื่อเข้าระบบ Gmail นะครับจะ มีรายชื่อให้นะครับว่าเบอร์ติดต่ออะไรบ้างนะครับอย่างไรบ้างจำนวน 5 ท่านนะครับครู ICT นะครับสามารถที่จะสอบถามได้ตลอดเวลานะครับครับในส่วนของการศึกษาออนไลน์นะครับการเข้าห้องเรียนออนไลน์นะครับถ้ามีปัญหาอุปสรรคนะครับสามารถศึกษาได้ตนเอง ตาม QR code ต่างๆนะครับที่ทางโรงเรียน ให้นะครับในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับในส่วนของวิชาการนะครับก็ ขอพูดถึงในส่วนของการจัดการเรียนการสอน ในช่วงนี้นะครับในช่วงออนไลน์นี้นะครับได้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็สวัสดีนักเรียนทุกคนที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังการประชุมผู้ปกครองประจำภาคนี้ที่ 1/2564 ในวันนี้ สำหรับฝ่ายกิจการนักเรียนก็มีเรื่องที่จะมาชี้แจงกับผู้ปกครองนักเรียนทุกคนได้รับทราบถึงแนวทางในการดำเนินงาน ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำภาคเรียนนี้ เนื่องจากว่าโรงเรียนเรายังใช้ระบบ โปรแกรมแอปพลิเคชัน Student Care ในการ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับซึ่งท่านผู้ปกครองสามารถ เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ โดยทางโรงเรียนจะแจ้งวิธีการโหลดและลงในเว็บไซต์ ของโรงเรียน นะครับซึ่งโปรแกรม Student Care นี้เป็นการสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ในระหว่างที่นักเรียนมาโรงเรียน และกลับบ้านซึ่งจะมีการเดินผ่านจอมอนิเตอร์ แล้วโปรแกรมก็จะส่งข้อความถึงผู้ปกครองโดยอัตโนมัติ ผู้ปกครองก็สามารถทราบได้ว่า นักเรียนลูกหลานของท่านมาถึงโรงเรียนในเวลาเท่าไหร่ แล้วกลับก็เช่นเดียวกัน นักเรียนออกจากโรงเรียนก็จะเดินผ่านจอมอนิเตอร์ ผู้ปกครองก็จะสามารถทราบว่าบุตรหลานของท่านเดินทางกลับจากโรงเรียนแล้ว นอกจากนี้ในโปรแกรมนะครับยังมี สามารถรายงานผลต่างๆมากมาย โดยเฉพาะความประพฤติของนักเรียนตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน นะครับ หากมีการกระทำผิดวินัยของโรงเรียนทางฝ่ายกิจการนักเรียน ก็จะมีการหักคะแนนความประพฤติผ่านโปรแกรม Student Care ซึ่งผู้ปกครองก็สามารถรับทราบ และจะได้ช่วยกันดูแลปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียนตามลำดับต่อไป นอกจากนี้ยังในโปรแกรมยังสามารถติดตามช่วยเหลือนักเรียนได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการรายงาน การเยี่ยมบ้านนักเรียน การรายงานผลการเรียนนักเรียนตลอดจนการแจ้งลาของนักเรียนในแต่ละวันด้วย สำหรับผู้ปกครองที่เป็นผู้ปกครองนักเรียนเก่าก็คงจะทราบและคงใช้โปรแกรมนี้อยู่ ส่วนผู้ปกครองที่ เป็นนักเรียนชั้นม.1 ม.4 เราจะมีการ ถ่ายรูปนักเรียนนะครับ แล้วก็บันทึกใบหน้าของนักเรียนไว้นะครับ เพื่อที่จะส่งข้อมูลให้ ทาง Student Care ได้อัปโหลดในเรื่องของข้อมูลนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองสามารถดาวน์โหลดได้โดยติดตาม วิธีการติดตั้ง แอปพลิเคชันจากเว็บไซต์ของทางโรงเรียนนะครับ เรื่องที่2ที่จะแจ้งให้ทราบก็คือในส่วนของการ รักษาระเบียบวินัยของนักเรียนในช่วงที่อยู่โรงเรียน นะครับ ซึ่งโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้ทำคู่มือนักเรียน ได้แจกให้ผู้ปกครอง โดยเฉพาะนักเรียนเก่านี้ได้รับทุกคนแล้วนะครับ ส่วนนักเรียนใหม่ก็จะได้รับวันประถมนิเทศนะครับ ในคู่มือนักเรียนก็จะบอกถึงระบบระเบียบต่างๆของโรงเรียนในการปฏิบัติตน ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย นะครับการแต่งกาย การ ประพฤติปฏิบัติ รวมถึงกริยามารยาทรวมถึง สิ่งต่างๆที่นักเรียนจะต้อง ปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันในสังคม ของโรงเรียน เพราะฉะนั้น นะครับในการ ปฏิบัติตามคู่มือนะครับ โรงเรียนก็มีมาตรการที่จะกำกับดูแลนักเรียน โดยใช้คะแนนความประพฤติ ของนักเรียน ซึ่งแต่ละคนจะมีคะแนนความประพฤติอยู่ที่100คะแนน เมื่อนักเรียนทำผิดวินัยของโรงเรียนก็จะถูกหักคะแนนความประพฤติ นะครับ ตามความผิดนะครับ ก็จะมี จำนวนคะแนนไม่เท่ากัน เมื่อคะแนนความประพฤติเกิน50คะแนนนะครับ ถือว่ามีความผิดสะสม ก็จะมีการเข้าค่ายปรับพฤติกรรมของนักเรียนนะครับ หากเข้าค่ายปรับพฤติกรรมแล้วยังมีความประพฤติไม่ดีขึ้น เราก็จะมีการ ถึง 80 คะแนนจะต้องมีการทำข้อตกลง นะครับเป็นรายกรณีไป หากนักเรียนคนใดที่มีคะแนนความประพฤติเกิน100คะแนน ทางโรงเรียนจะต้องดำเนินการนะครับ ย้ายสถานศึกษาลำดับต่อไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าหากผู้ปกครองนะครับให้ความร่วมมือในการ ควบคุมดูแลกำกับช่วยเหลือนักเรียนร่วมกันกับทาง คุณครูนะครับเพราะฉะนั้นก็จะฝากผู้ปกครองได้ศึกษา ในเรื่องของคู่มือนักเรียนรวมถึงกำกับดูแลนักเรียนที่อยู่ในความปกครองของท่านด้วย นะครับ เรื่องที่3ในส่วนของกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนในปีนี้ ก็คงจะต้องดำเนินงาน ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปทั้งนี้ต้องอยู่ในมาตรการรักษาความปลอดภัยเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดไปด้วย การจัดกิจกรรมอาจจะไม่เต็มที่เหมือนกับปีการศึกษาก่อนๆ ก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ประสานกับครูที่ปรึกษา ในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อความเข้าใจให้ตรงกัน ครับในภาคเรียนนี้ ทางโรงเรียนมีการจัดครูที่ปรึกษาประจำห้องเรียนนะครับห้องเรียนละ2ท่าน ก็จะมีผู้ปกครองทุกท่านสอบถามติดตามรายชื่อครูที่ปรึกษาได้ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียนเช่นกัน นะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยมีข้อสอบถามต้องการทราบข้อมูลของทางโรงเรียนท่านสามารถประสานงาน ผ่านคุณครูที่ปรึกษาโดยตรงได้ทุกคน ทางโรงเรียนก็หวังว่าผู้ปกครองทุกท่านคงจะช่วยกำกับติดตามลูกหลานของท่าน รวมถึง ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน นะครับในการที่จะพัฒนาพฤติกรรมควบคู่กับการเรียนการสอน ให้ไปในทิศทางที่ต้องการตามความมุ่งหมายของแต่ละบุคคล ซึ่งในสถานการณ์ที่ไม่ปกติอย่างนี้เราคงจะต้อง กำกับดูแลลูกหลานท่านอย่างเป็นกรณีพิเศษ โรงเรียนต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง ก็หวังว่า โรงเรียนคงจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองแล้วก็พัฒนาลูกหลานของท่านให้เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขในสังคมต่อไป ครับฝ่ายกิจการนักเรียนก็คงมีเรื่องชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ทางฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับ ก็มีเรื่องแจ้งนะครับอยู่ 2 เรื่องนะครับ ในการประชุมครั้งนี้ก็คือ 1 เรื่องมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ทั้งนี้นะครับโรงเรียนได้เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะครับ โดย 1 ก็คือกำหนดจุดคัดกรองนะครับ บริเวณประตูทางเข้าของโรงเรียน โดยจะมี ได้รับความร่วมมือจากครูเวรแล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับ 2นะครับสร้างจุดล้างมือตามบริเวณต่างๆภายในโรงเรียนเช่นทุกอาคารเรียนโรงอาหารและห้องประชุมนะครับ3นะครับติดป้ายประกาศสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อให้เกิดการเว้นระยะห่างตามอาคารเรียนและบริเวณต่างๆในโรงเรียน 4นะครับทางโรงเรียนได้จัดเตรียมเจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อสำหรับจะได้เพียงพอ ในตลอดทั้งปีการศึกษานะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกสัปดาห์นะครับโดยจะฉีดสัปดาห์ละ3วันนะครับก็คือวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะต้องขอความร่วมมือไปทางผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับในส่วนของการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็การพกพา เจลล้างมือแอลกอฮอล์นะครับเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับ ในส่วนของเมื่อ โรงเรียนเปิด ทำการเรียนการสอนแล้วนะครับทางโรงเรียนก็มีมาตรการในการ ลดปริมาณขยะในโรงเรียนนะครับก็มีแจ้งให้ผู้ปกครองและนักเรียนดังนี้นะครับก็คือ 1 งดการใช้แก้วพลาสติกประเภทใช้แล้วทิ้งนะครับสำหรับบรรจุน้ำหวานในโรงอาหารนะครับโดยให้ใช้แก้วน้ำหรือกระบอกพลาสติก ชนิดใช้ซ้ำมาบรรจุแทนนะครับ2นะครับให้นักเรียนจัดเตรียมภาชนะบรรจุอาหารมาเองเช่นกล่องบรรจุอาหารหรือปิ่นโตในกรณีที่นักเรียนซื้ออาหารจากโรงอาหารมารับประทานภายนอกโรงอาหารนะครับ3นะครับห้ามนักเรียนนำอาหารหรือเครื่องดื่มขึ้นมารับประทานในห้องเรียนและบนอาคารเรียน 4นะครับกำหนดให้แม่ค้าที่จำหน่ายอาหารในโรงอาหารให้งดหรือลดการใช้ถุงพลาสติกบรรจุอาหารหากไม่มีความจำเป็น 5นะครับให้มีการคัดแยกขยะในห้องเรียนทุกห้อง ทุกอาคารเรียนและอาคารอเนกประสงค์รวมทั้งบ้านพักครูและบุคลากรของโรงเรียนนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับให้มีการจัดการขยะกำจัดขยะมูลฝอยและ แต่ละประเภทให้เหมาะสมตามหลักวิชาการโดยนำมาทำปุ๋ยหมักหรือฝังกลบหรือจำหน่ายเพื่อนำไปผ่านกระบวนการรีไซเคิลนะครับทางฝ่ายของบริหารทั่วไปก็ มีแจ้งเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ